สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาข้าวมาให้หมาคือเก่าครับผม ซุมื้อนะครับ คันบ่เอามาให้ก็สงสารมัน ก็เลยต้องเอามาให้ครับ ปล่อยงัวมาเลี้ยงนำ พู้นครับงัว ปล่อยงัวลงไปท่งแล้วก็เลยเอาข้าวให้หมา แม่เพิ่นก็อิ่มแล้วครับ นี่มานอนเล่นอยู่นี่ ครับ เจ้าของนาเพิ่นก็เฮ็ดนาปังครับ กำลังสิงามแล้ว ข้าวเพิ่น เฮ็ดสี่ห้าบิ่งเนาะครับผม ก็สิประมาณ 3 ไร่นี่แหละครับ ครับ ฝูงงัว ปล่อยมาขังลวดไว้คือเก่าครับ ครับ ภูสาเพิ่นก็มีบักพร้าวแหน่ มีบักกล้วยแหน่ครับผม อันนี้เพิ่นสูบน้ำใส่ข้าวเมื่อวาน บกลงหลายเติบครับ ฟากทางพุ้นก็มีฝูงงัวอีกฝูงหนึ่งครับผม อันนี้เป็นของอีกเจ้าหนึ่ง เพิ่นก็เลี้ยงลวดคือกันครับ ฝั่งทางนี้ก็เป็นทิวเขา เขตเขาพังคันเนาะครับนี่ ต้นไม้ก็กำลัง ใบกำลังโลนครับผม อันนี้เพิ่นก็ปลูกของไว้หลายอย่างครับ ปลูกบักนาวแหน่ ปลูกบักหุ่งแหน่ครับ ยอดกอไผ่ กอไผ่ก็มีเนาะ กระท่อมนาก็เย็นดีดี นอนยามเว็น มาเลี้ยงงัวก็ได้ ครับผม มุ้งสันไทยยางโก ฝั่งนี้เพิ่นก็ปลูกหญ้าไว้นำครับ หญ้าเนเปีย เพิ่นปลูกเฮ็ดท่อนพันธุ์เด้อครับนี่ ตัดไปแล้วรอบหนึ่งครับเนี่ยอันนี้ เพิ่งจะตัดเสร็จเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับ อันนี้ ก็จะเป็นรอบสอง มีสัญญานำเลยครับนี่สัญญา3 ปี ต้องส่งให้บริษัทนี้เนาะครับ เพิ่นสิขายเป็นท่อนพันธุ์ เขามาซื้อท่อนละบาทเพิ่นว่า <coughs> อันนี้ก็บักหุ่งครับผม ดกเติบ ปลูกไว้ ก็เป็นข่าครับ ปลูกไปนำไร่นำนาเนาะครับ มีต้นบักเขือนำ กับปลูกหยังก็คือเนาะครับเพราะว่ามันมีน้ำ แต่ว่าสาใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าปลาก็บ่ค่อยเห็นบ่อนปานใดดอกครับบ่ค่อยเห็นผุดเห็นว่ายปานใด เอามาปล่อยไว้ว่าปล่อยหลายอยู่เดะล่ะเจ้าของเพิ่นว่า แต่ว่าจักสิยังจั่งใดบ่ยังจั่งใด นะครับ ปล่อยแบบธรรมชาติเนาะครับบ่ได้เอาเหยื่อให้กิน ปล่อยหลายสายพันธุ์ครับเพิ่นว่ามีปลาตะเพียน ปลาบึกนำเพิ่นว่า แล้วก็ มีปลานิลครับหลักๆปลานิล ถือว่าแหล่งน้ำครับสมบูรณ์เนาะครับผม ลึกเป็น10 เมตรพู้นเด้ครับเนี่ย สากว้างๆเนี่ย จั่งว่าเพิ่นกล้าเฮ็ดนาปังล่ะ คิดว่าน้ำสิเพียงพออยู่ กินก็บ่หมดครับมื้อนี้ พอดีในบ้านมีงานขึ้นบ้านใหม่เนาะครับได้เศษอาหารมาให้เพิ่น นี่ครับกินแล้วนอนเฉยเลยหมา หมาน้อยหมาน้อย เดี๋ยวนี้เพิ่นรู้จักความแล้วครับ เลือกกินแต่กับเด้อบัดนี้ ข้าวเพิ่นบ่เคยกินแล้ว เพิ่นได้กินข้าวซุมื้อแล้ว อันนี้ครับต้นดีปลีก็มีที่เพิ่นปลูกไว้ข้างเถียงเนาะครับผม ใส่ผัดเผ็ดนี่เบิดเท่านั้นเพิ่นนี่แซ่บเนาะครับ ข้าวก็กำลังงาม กำลังถืกน้ำเนาะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ลองเบิ่งปีแรกเนาะครับนี่ เพิ่นได้ยินว่ามันได้ดีกว่านาปีว่าซั่น เพิ่นเลยเฮ็ดเบิ่ง แต่ว่าข้าวก็เกิดดีอยู่ครับ ถือว่าเกิดดี แต่ว่าถ้าเป็นนาปีก็อยากถี่อยู่ครับนี่ คันเกิดประมาณนี้ แต่ว่านาปังนี่บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่ามันบ่แตกกอ ครับ บิ่งนาก็บ่เสมอปานใดหรอกครับ เพิ่นว่า เฮาก็ปราบ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับ มาลักถ่ายเอาของเพิ่นเอา เพราะว่านาผมบ่มีแหล่งน้ำ เฮ็ดนาปังบ่ได้เนาะครับ อันนี้น้ำมาขอนแต่อยู่ข้างล่างครับผม บิ่งนาบ่เสมอ ข้างบนน้ำบ่ถึงนะครับ สูบพอมันได้ทาๆไว้เพิ่นว่า เพิ่นมาสูบมื้อวานนี่แหละครับ พอดีปล่อยงัวมาพ้อ ผมบ่ได้ถ่ายคลิปลงครับผม มื้อนี้จั่งได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ทางนี้ก็เป็นป่าคือกันครับ มีท่งมีป่าอ้อย เป็นท่งเป็นป่าอ้อยนะครับเนี่ย งัวก็อยู่นี่แหละครับ บ่ไกลบ่ไกลนะครับ ล้อมข้าวเพิ่นไว้นำ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับ สำหรับช่องเคนวัวงามครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ